วันนี้มาติดตามผลงานยาข้าวดีดนะคะ อยู่ที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ นาลุงอ่องนะคะ วันนี้เก็บเกี่ยวแล้วจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามดูผลงานนะครับ สารย่อยสลาย ตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ แปลงนาของลุงอ่องนะครับลุงอ่องครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เอเขตสายไหมแขวงอเงินกทม
ครับ อันนี้นาเมื่อรุ่นก่อนก่อนใช้ตองแปดเนี่ยลุงมีปัญหาอะไรบ้างครับในแปลงนา
ข้าวดีดร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับหญ้าคอมมิวนิสต์ดอกใหญ่เต็มนาเลย
ครับ ตอนนี้หลังใช้ตองแปดย่อยสลายมานะครับ แล้วก็ดูหญ้าฮอร์โมหญ้ากาเขาดีดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อันนี้ลุงได้เดินตัดออกไหมครับ
ไม่ได้ไม่เคยทำอะไรเลย
โอ้
นี่นะครับ ลุงไม่ได้เดินตัดออกแล้วนะครับ
ลดไปเยอะเลยนะลุง
อ่าไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ครับดูเหลือเห็นนิดๆหน่อยๆเองนะครับ
โอ้โห เหลือนิดเดียวเอง
ใช่แล้วก็
อุ้ย สุดยอด
ปุ๋ยอินทรีย์ เคมีกาฮอร์โมนตองแปดผลผลิตที่ลุงเห็น
คือ ต้นข้าวแข็งแรงข้าวไม่ล้มอ่ะ
อือ
แข็งแรง
แข็งแรงไม่ล้มนะครับ
หือ
แล้วก็รวง
รวงสมบูรณ์ดีมากเลย
แล้ว
สมบูรณ์นะครับ
เฉพาะฮอร์โมนน่ะ
ข้าว
ครับ
ฮอร์โมนกับปุ๋ยอ่ะ
น้ำหนักดีเนาะ
อืม ลุงคิดว่าผลผลิตในรอบเนี้ย
เกินเกินเกินตันแน่นอนต่อไร่
เกินตันแน่นอนนะครับ
ไร่เกินตันแน่
ครับ
ปลื้มใจไหมลุงแบบนี้
ปลื้มใจที่หลุดหนี้แล้วอ่ะ
หลุดหนี้แล้วด้วย
อืม
อ่า
โอ้โหสุดยอด
นี่แล้วนะ เราก็ดีใจนะครับ
อ่าช่วยชาวนา
ที่ช่วยช่วยชาวนาให้พ้นหนี้ได้นะครับ แล้วก็กำจัดข้าวดีดในแปลงนาของเกษตรกรได้
อ่า เกษตรกรท่านใดถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมาหาผมได้เลยนะผมยินดีให้คำแนะนำลุงอ่องจรัญแสงเทพ
ค่ะ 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 เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด
ค่ะเบอร์นี้
ครับ
แขวงอเงินเขตสายไหมกทมครับผม
เลยนะคะลุงอ่อง
ครับ
อ่า
โทรมาสอบถามลุงอ่องได้เลยนะครับ
นู่นค่ะ
ว่าข้าวดีดหมดจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผลผลิตได้เกินนาไหมนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาติดต่อกันดูได้เลย เดี๋ยวเรา
ปลื้มสุดๆนะลุงวันนี้
ครับ
ผลงานยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ผมไม่ยิ่งหนักเลยนะยิ่งรีบนะ
ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดนะคะหรือว่าหญ้าวัชพืชในนาเยอะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ กำจัดข้าวดีดนะคะ เพื่อจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
เนี่ยใครต้องกล้าปุ๋ยตัวแต่ผมก็ปลูกไม่
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่นั่นแล้ว